ครับสบายดีพี่น้อง ป่องปายสุขุสุขคนครับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ บรรยากาศยามเช้านะครับพาพี่พาน้องมา เลาะเมืองเขานะครับ เป็นเขาหน้าหยอดนะครับหยอดได้ประมาณยี่สิบกว่ามื้อนะครับ บ่ได้ไปทางใดก็มาหาเลาะเมืองเขาเมืองน้ำเนาะครับพี่น้อง ไปทางอื่นบ่ได้นะครับ ย้อนโควิดโคเวิดนี่แหละ จังไดก็ เป็นห่วงเป็นใยนะครับจากช่องวิถีไทบ้านอินดี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพแน่นะครับเนาะ มาระวังเอานะครับ แต่ผมก็ยังบ่ได้ไปทางใดนะครับ จัดกิจกรรมก็บ่ได้นะครับไป เข้าไปในเมืองก็บ่กล้าเข้าไปนะครับ ดูตัวนี้ก็ดูแลเจ้าของไปซะก่อนนะครับ ว่างๆก็ออกมาเมืองเขานะครับ ครับบรรยากาศตรงไร่ตรงนาบ้านเฮามันก็ เป็นจั่งซี้แหละครับ บรรยากาศดีนะครับบ่คือในเมือง โอเคเด้อครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับจังว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ บรรยากาศ ตรงไร่ตรงนานะครับ ให้พี่น้องในเมืองนะครับ จังไดก็คือเก่านะครับ ฝาก กดติดตามหลายๆเด้อครับ ให้กำลังใจช่องน้อยๆของเฮานะครับ บรรยากาศ ตรงไร่ตรงนาชุมชน นะครับ บ้านนอกเฮานะครับ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับพี่น้องที่ มีผลกระทบ นะครับจังใดก็สู้ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จังพ้อกันใหม่ครับ